สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะ จะมานำเสนอแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กอายุ 5-6 ขวบค่ะ
ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มของดิฉันก็มีดังนี้นะคะ
ค่ะ 1. นางสาวอรอนงค์ ชายศรี 2. นางสาวเกษรัตน์ จันละ และ 3. นางสาวธนพร โพธิขำค่ะ
ค่ะ และเรื่องที่เราจะสอนกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือหุ่นนิ้วมือจากการพับกระดาษค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลย
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมหุ่นนิ้วมือจากการพับกระดาษนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนะคะ เรามาร้องเพลงทักทายกันก่อนดีกว่า สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดต่างๆ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีนกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีอะไรอีกคะ
มีแมวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ในมือของคุณครูเป็นสัตว์ชนิดอะไรเอ่ยเด็กรู้ไหมคะ
หมูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือหมูนะคะ น่ารักไหมเอ่ย
น่ารักค่ะ
คุณครูจะพาเด็กทำแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรม คุณครูขอสร้างข้อตกลงกับเด็กๆก่อนได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
เรามาสร้างข้อตกลงกันเลยนะคะ เราก็ไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย ไปกันเลยค่ะ
เย้
เอาละค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำหุ่นนิ้วมือจากการพับกระดาษไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์การทำและวิธีการใช้ก่อนนะคะ เด็กๆนะรู้ไหมเอ่ยนะคะว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย
กรรไกรค่ะ
เก่งมากค่ะกรรไกรเขาเอาไว้ทำอะไรคะเด็ก
ๆ ตัดกระดาษค่ะ
ใช่แล้วค่ะและชิ้นที่สองนะคะ คืออะไรเอ่ย
กาวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เขาเรียกว่าเทปกาวสองหน้านะคะ เด็กๆ ซึ่งเราสามารถใช้แทนกาวน้ำหรือกาวแท่งได้นะคะและชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นแบบการทำหุ่นนิ้วมือนะคะ ซึ่งเป็นใบงานแบบนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทีละกลุ่มนะคะต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ออกมาทีละกลุ่มนะคะ จับกลุ่มกันกลุ่มละ 3-5 คนนะคะ แล้วมารับตัวสัตว์นะคะ จากคุณครูไปเลยค่ะเด็กๆได้กันหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
งั้นเรามาทำพร้อมกับคุณครูกันเลยดีกว่านะคะโดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กตัดกระดาษนะคะตัดรูปสัตว์นะคะ ตามรอยประแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆตัดเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะทำกระดาษให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เอารูปด้านนี้ค่ะหันมาเข้าหาตัวเองนะคะเพื่อนๆช่วยเพื่อนๆในกลุ่มช่วยดูเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพับกระดาษลงอย่างนี้ก่อนนะคะพับแนวนอนนะคะ นี่นะคะ พับสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อให้มันเกิดรอยพับตรงกลางนะคะ ได้กันหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็พับด้านขวา ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ด้านซ้ายเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ช่วยกันดูเพื่อนๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้นะคะและทำให้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พับจากข้างบน ข้างล่าง ข้างขวา และข้างซ้ายนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ให้เราพับแบบเดิมเลย แบบตอนแรกของเรานะคะ พับแบบนี้พับแนวนอน พับแนวตั้งอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะติดกาวตรงบริเวณที่เป็นสีแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สีชมพูนะคะเด็กๆเราจะติดตรงนี้กัน นะคะ เมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับเข้ากันแบบนี้นะคะนักเรียน เสร็จแล้วเราก็เอานิ้วสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็พับเข้าหากันอย่างนี้นะคะ ได้ไหมเอ่ยเด็กๆ ไหนกลุ่มไหนยังไม่ได้คะ
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะคุณครูนี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่รายละเอียดของตัวสัตว์กันนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างเอ่ย
มีหูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีหู มีมือ และมีหางนะคะคุณครูก็จะใส่หู ใส่มือ และใส่หางนะคะ เด็กๆเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะได้ตัวสุนัขจิ้งจอกและหมูนั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดห้องของเรานะคะ และเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อห้องของเรานะคะ จะได้สะอาดน่าอยู่และน่าเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เด็กๆทำความสะอาดห้องเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเองนะคะ ว่าได้สัตว์ตัวไหนบ้าง แล้วได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ้าวครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปคุณครูมีบทเพลงมาให้เด็กร้องด้วยนะคะ ไปร้องกันเลยค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 bye